อง ทำไมคนกินแล้วเนี่ยคนที่เป็นไมเกรนมันถึงดีขึ้น ดีขึ้นในที่นี้ก็คือ มันเป็นโรคเวรโรคกรรมนะพี่ลาน คนที่กินปุ๊บเนี่ย คนที่ยังไม่ได้กินเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องไมเกรนเนี่ย มันไม่มีสาเหตุอยู่ดีมันก็ปวด ถ้ามันจะหายมันก็หายแล้วมันก็เป็นมาใหม่ ลองสังเกตดูนะครับว่าคนที่กินน้ำมันถั่วอินคาเนี่ย ระยะแรกๆนะฮะจากเดิมเขาปวดทุกๆ3วัน มันจะขยับเป็น5วัน เป็น7วัน ความถี่มันจะห่างไปเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นปุ๊บความปวดความเจ็บปวดมันจะลดลง นะฮะนี่คือไมเกรน มันไปทำได้ยังไง ในสมองของเราเนี่ย มันมีเนื้อสมองอยู่เนื้อสมองเนี่ยมันมีโอเมก้า3อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นคนที่กินเข้าไปเนี่ย นะฮะคนที่กินเข้าไปมันจะนำไปเลี้ยงสมอง เอาง่ายๆเลยใน ตัวสมองคนเนี่ยมันสึกเรื่อยๆครับ มันสึกเรื่อยๆจริงๆลองสังเกตตัวเองดูก็ได้พอมีอายุมากขึ้นสังเกตคือ เริ่มขี้หลงขี้ลืม กุญแจก็วางไว้ตรงนั้นน่ะแต่จำไม่ได้ลืมไม่รู้จะไปหาที่ไหน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าพออายุมากขึ้นสมองมันใช้งานเยอะขึ้นครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือบำรุงสมองถูกไหมฮะ แต่ผมจะบอกให้ว่า พอเราใช้เนี่ยโอเมก้า3เนี่ย เขาถามว่าแล้วผมจำเป็นที่จะต้องกินไหมมันก็จะมีคำถามอย่างเงี้ย โอเมก้า3มันไม่สามารถจะผลิตได้เอง มันมีอยู่ในเนื้อสมอง ถ้าคุณไม่กินเข้าไปปุ๊บมันจะถูกดึงมาใช้ พอมันถูกดึงมาใช้เรื่อยๆปุ๊บสมองเราจะเริ่มล้า คนที่กินไปปุ๊บเนี่ยจะเริ่มมีผลกับสมองก็คือถ้ากินโอเมก้า3เข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้าคนที่ขาดมากๆช่วงแรกๆจะเวียนหัวเลย นี่คืออาการเหมือนอาการที่เขาขาดมากร่างกายกำลังปรับสภาพเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีเคสอีกเคสหนึ่งก็คือปวดตามเนื้อตามตัว ก็มีเหมือนกัน เฮ้ยไม่เห็นจะดีเลยอาจารย์ เนี่ยกินแล้วเวียนหัว แต่พอ3วันจากนั้นปุ๊บเปลี่ยนเลย เพราะร่างกายเขาปรับสภาพได้แล้วเพราะเขาไม่เคยได้รับมาก่อนมีแต่เสียอย่างเดียว อย่าลืมว่าโอเมก้า3เราผลิตในร่างกายไม่ได้ เราต้องกินเข้าไปเท่านั้น นะฮะมันไม่เหมือนอย่างอื่น นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าไมเกรนกับสมอง มันอยู่ในนั้นฮะ คือโอเมก้า3เนี่ยอยู่ในนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าคนท้องกินได้ไหมพี่หนุ่ยคิดว่ากินได้ไหม เด็กกินได้ไหม ลูกผม3 ขวบเจาะให้ฮะ เจาะแคปซูลแล้วก็บีบใส่นม ให้เขาทาน มีงานวิจัยบางตัวนะครับเขาบอกว่ามันจะมีผลเนื่องจากว่าแม่ตอนตั้งท้องปุ๊บเนี่ยต้องการให้